อันเนี้ย
ตัดแล้ว
เอาดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยสวัสดีดิ
โอ้ยลงเจอ
สวัสดีครับ
มียังมีคนหนึ่งยังไม่มาไอ้เหี้ยนี่
มา วันนี้เราไปเที่ยวกันนะครับ
เที่ยวไหน
จริงๆจะไปราชบุรีคุยคุยไว้เดือนที่แล้วไปราชบุรีแล้วพักคุยคุยอีกทีไปนครนายก
ฮะ
คุยจะสนิทกับแอดมินเพจที่นครนายกละแอดมินบ้านอะนะเออที่จะจองแต่ไอเอิร์ธคุยจะสนิทละแล้วพักก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปชลบุรีอีกอะ
ไอ้เหี้ยกูมีหลายเพจชิบหาย
อืม
สรุปวันนี้ก็ไปชลบุรีครับก็
ก็เกือบไม่ได้ไปแล้ว
ก็เกือบไม่ได้ไปมันเรื่องราวมากมายนะ เกิดขึ้นมาในชีวิตก็งงเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ก็ยังได้ไปก็โอเคก็ยังดี
ฝนก็จะตก
ฝนใช่เราจะไปทะเลกัน พร้อมกันเลยสัส ก็เดี๋ยวรอฟุกมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มา
ยังไม่มีวี่แววว่าจะเดินมาเลย
ใช่ตอนนี้รถสตาร์ทก็น้ำมันจะหมดอยู่แล้ว
เออ
ฟุกก็ยังไม่มา รอ
จอดรอมาชั่วโมงครึ่ง
รอกันมาแล้วมาแล้ว
มาหาพ่อ
ไอ้เอิร์ธ
ไอ้เอิร์ธ
น้ำมันกุญแจไปไหนละ
เดี๋ยวแบบ
สีชูไหม นี่ไงพี่ตามบอกแล้ว
นี่ข้างหน้ามึงเนี่ยคือเหี้ยอะไร
มันคือดอกไม้
เห็นเป็นดอกไม้ เหี้ย
บ้าเบอร์
ครับเดินทางกันทุกคน
ก็วันนี้ก็ก็เกือบไม่ได้ไป แต่ว่าก็ได้ไปอยู่ เหี้ยโจรกระจอกไอ้สัตว์ขโมยข้าวปั้นกูไอ้เหี้ย
อร่อยซะด้วย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่แม่งเสือกมีเสียงแม่งมีเสียง
ไอ้เหี้ยกูว่ามันโผล่หน้าออกมาทำไมวะ
เย็นแม่งมันเสือกมีเสียงก๊อบแก๊ปไอ้เหี้ย
นี่ทำเนียนไอ้สัตว์ข้าวปั้นกู
กูจะแม่งมีถ้าตุกแม่งไม่มีเสียงแล้วไอ้เหี้ยติดแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยพวกโจรกระจอก
กูกูกูรู้เลยแม่งขโมยแน่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แม่งมีเสียงก๊อบแก๊ปไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงใช่ไหมหัวโจกอะ
ไอ้เหี้ยนี่สกินกูเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้พวกโจรกระจอกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวขโมยก็ปั้นไอ้เหี้ยอยู่รถคันเดียวกันแท้ๆฮะ
กูเองแล้วอยู่กัน
มันได้ไปล้างมือ
แปดสิบหกโลเท่านั้น
โอ้โห
ใกล้ถึงจุดหมาย
พักครับ ใช่ป่าวะ
ถนนน่ะ มันมีแต่จุดกลับรถ แต่ไม่มีจุดกลับใจ
ตุ้ม
ตุ้มแม่มึงไงเหี้ยแม่มันจะระเบิดเลย
ตับ
อะไรนะ
ตับ แม่มันเพื่อน
แต่แม่ยังไม่ถึง เป็นไงบ้างครับ
พ่ออีกนานไปเดี๋ยวถึงครับไปหากินข้าวรอ
ก็ โอ้ยเชี่ย ก็ก็ก็เมื่อยดิ
แอะ
นี่คืออะไร
อ่าได้ได้แล้วเดี๋ยวผมไปนั่งร้านไอ้คาเฟ่ข้างโรงแรมรอ
ร้อนที่ป่าย ของน่าจะยังเช็คอินไม่ได้ก็คงยังไม่ต้องเอาลง มึงว่าเขาถึงจริงปะ
ใครวะ
ว่าเขาถึงจริงปะ
ก็ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้ว
แค่นี้เลย
เนี่ย เอาเลย
ไอ้คุยปาก
นะครับนี่ก็คือใครก็ไม่รู้
ควายป่า หรือว่าควายป่า
คงพวกแบบน้ำน้ำแบบน้ำล้างปกติอเมซอนไง นี่นี่
น้ำเหี้ย
กินยาลองลองลอง
น้ำเหี้ย ผมนอนใคร ได้หมดนะครับ นอนคุณไม่ได้ วันนี้คุณชิ่งหลับเร็วเลย
รออะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วแม่
ไปรีบเก็บของก่อน
เดี๋ยวลงมา
ยังจะเคลียร์ของ
เออของในรถเขาออกไปยัง
ยังครับ ใครอยู่ห้องใครบ้างวะ
ผมอยู่กับพี่เอ็ม
เออวันนี้ผมจับคู่กับคุณโบครับ
ห้อง private
ยังไม่ได้ถามเลยไหว ร้านมันลึกลับดีเหมือนกันนะ ร้านมีอยู่แค่นี้นะ
ไอคิว
รัวรัวลิ้นหน่อย
แล้วก็ไม่บอกรายละเอียดเลยว่าต้องเป็นรูปยังไง
น่ามันเขาก็ต้องตัดหัวไงเดี๋ยว
ต้องตัด
เนื้อเสาวรสผสมวอดก้า
เปรี้ยว โอเคมั้ย
ไม่ได้กินเลย
<laughs>
นี่นี่คือดูดูความปัญญาอ่อนของพี่ น้ำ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 หนึ่งสองสาม
อะไรอะไรอะไร น้องเป็นเหี้ย น้องเป็นเหี้ย
สัตว์สายไม่เป็น
อ๋อใช่เป็นเหรอ
กูไม่ได้มา กูโดนบิด ไม่มีแล้วเนี่ยเพื่อนผมอยากกินผมอะไรอย่ามาแม่ ตอนที่เราสั่งอะไรนี่แซลมอนอะไรกระเพรา
ได้เพราะผมไม่มี ได้เพราะผมไม่มีเปียก
แล้วทำยังไง
ก็ปั่นจักรยานให้มันแห้ง
กูต้องนอนกับไอ้เหี้ยนี้ใช่ไหมเนี่ย อะไรวะ
หน้าเขา ผมมันเยอะไอ้นี่เนี่ย มันไหล ปฏิทิโย
อะไร
นั้นควรจะเสี่ยง ต้องเสี่ยงให้เธอจากไปช้าๆ
ผมแห้งไว
ขนมสำอางทั้งหลาย
มึงดูพวกวิจัยสำอางไง
กูทำตามเอิร์ธ
แล้วมันดีขึ้นไหม อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
กูไม่รู้ อ๋อนี่มันคือ
อ่ะไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยครับขับรถเล่นริมหาดกันดีกว่า โอ้โหโคตรปวดขา โหตรงตรงนี้สวย สวยปะ
ผมเหมือนชีวินเลยวะ คนดีคนเดิม
ทำมุมตรงนี้เท่
ได้ได้พี่บอกมาแล้ว ค่ะเชิญค่ะ ลูกค้าของโต๊ะ พี่ผู้ชายโต๊ะนู้นน่ะบอกลูกค้าเรื่องรถก็ได้แนะนำเวลาจอดรถ
จะถ่ายอาหารจะถ่ายกูทำเหี้ยเลย
นี่นะคือสีหน้าของ
อ่ะจะถ่ายกูทำเหี้ย
แซ่บบ่ แซ่บอีหลี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ วันที่สองของการมาเที่ยวทะเลของเรานะฮะ ครับนี่คือวันที่สองแล้วเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายเที่ยวอะไรเลย ใช่ไหมครับ วันนี้ไปไหนครับ
ไปหาน้ำใสครับ
เฮียเปิดมากูตกใจ เป็นไงครับเมื่อคืน
เพิ่งแปรงฟันเสร็จ
อ๋อเมื่อคืนเพิ่งแปรงฟันเสร็จ ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะเพิ่งแปรงฟันเสร็จอะเขาอยู่ในห้องนี้ตั้งแต่เมื่อคืนอะ
มันนอนแปรงฟันก็นอนเสร็จเลย
เออรออะไรอะ
ปวดตังยา
เอิน
ก็คืน เฮ้ย
ไปกินข้าวครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราไปกินข้าวกันครับที่แสมสารครับ
เช้าวันสดใส
ไม่เช้าละเที่ยงครึ่งละ
ไม่ไหวเลย ว่าไงบ้างคุณเอิร์ธ อ่ะ เอาคุณปัว นี่คือถึงแล้วครับ
ร้านเจ๊ปูนะอันนี้คือร้านประจำ
แต่แต่ไม่ได้มากิน
ไม่ได้มากิน
มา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 เฉย
มาเฉยคือร้านประจำก็คือมานั่งนั่งเล่นแต่ไม่ได้มากินแต่แต่เขาบอกอาหารอร่อย
ครั้งที่แล้วก็โดนไล่กลับ
ก็โดน
ไม่สั่งอะไรเลย
ไม่สั่งใช่เราโดนสองสามรอบแล้วเรามาที่นี่บ่อย
แล้วมาทำเหี้ยอะไร
มาสั่งอะไรครับ
ไข่เจียวปู
ว่าหอยลาย
เอาไปเป็น
อะไร
นี่ไงกูเปิดแมปให้แล้วไอ้เหี้ยแล้วรถกูไอ้เหี้ยนี่มาขับโอ้ตายกู
ไม่เสียครับบอกแล้วคิวเยอะได้
มึงดูแมปดิ
ไม่ต้องดูหรอกมีกูมีแมปอยู่กับตัวกูนั่งอยู่ข้างกู
เข้ากูนี่
แล้ว นี่ไวๆดิ
เอ้ยใจเย็นไอ้เหี้ย
เย็ดแม่ไม่มีอะไรข้างหน้าแต่กลับมาแบบ
ไปซ้ายหรือขวาซ้ายไม่ใช่หรอ
ขวาซ้ายมันไปดำน้ำ
ซ้ายไม่ใช่หรอ
ซ้ายไปดำน้ำ ซ้ายไปดำน้ำก็เราเคยไปดำน้ำตรงนี้ไงจำไม่ได้เหรอ
อ่าขวาก็ขวา
เนี่ยไหมมึงแก้วจับกูเสียจังหวะเลยที่นั่งสั่นแล้วต้องรอมอไซค์
ถ่ายถ่ายนี่อยู่หาดบางแสน
น้ำใสเฮียบางแสนไม่ไป
เอารถอะไร
เนี่ยแม่บอกให้ขับมาของจอดแล้วลงลงแม่
ครับนั่งรถไปหาดน้ำใส
คืนนี้ทุกคนเตรียมตัวกินพิซซ่าอีกแล้ว
คุณรู้เลยว่าวันนี้กินพิซซ่า
คุณหันไปดูหน้าไหม ความต้องการพิซซ่ากำลังออกมา
เออไปกันเถอะนะ
มีอะไรนะมึง
มาเยือนถิ่นนะมาเยือนถิ่น
มาเยือนถิ่นนะ หาดน้ำใส โดนอะไรวะ
กำลังคนเล่นนะ
วิวสัน รู้จักเนี่ย
แต่วิวสันเป็นลูกบอล
ไม่ใช่ แสดงว่าไม่เคยดู
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่แม่จะใส่นี่ไปก่อนไง
เว้ย
กลาง
ไม่ก็ไปเนี่ยสามคนเออก็ไปสองลำไปสองลำ
เป็นอะไรวะ
กูเองอะความเนี่ย
นี่ สลัดเลยเหรอ
เย็ดแม่เรือเขาให้นั่งยืนอยู่สัตว์นั่งยืนอยู่นู่นไหนเนี่ย
แป๊บนึง
ไอ้นั่นก็จะทำอะไรจะคว่ำเรือน่ะ
ฮะ ฟูมึงต้องหันหน้าไปทางนู้นเพื่อน
แมวอยากมอง
โอ้ยมันอยากมองกูทำเหี้ยอะไร ฟู
เฮ้ยตายตาย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ฟู มึงดูมัน ตลาดเรือมึงนะเฮ้ย กูไม่อยากลง ฟู
พี่ไปย้อนความหลังเหรอ
ที่ไหน
บางแสน
อืมพอเลยออกกล้องไม่ได้
ไปไหนก็ได้แล้วนะ
กินไปกินพิซซ่า ไปกินพิซซ่า ไปป้าไปกินไปกินพิซซ่าปะ
สมแล้วที่เป็นน้องเพื่อนกู
ดูก่อน
ไม่ผิดหวัง
กินไป
หายไม่ทำเลย
ไอโฟไปกับแม่ใช่ปะ
แม่ได้แวะส่ง
อ้าวนี่ไง
แล้วกล้องอะ
นู้น บ๊ายบาย ก็ได้เพื่อนค่อยๆหยอดก็ได้
เรียกหมึกซาชิมิไม่ได้ขายไหมหมึกซาชิมิ
มี
ไปดูสิลูก
กูอยากกินหมูย่าง
เออเดี๋ยว
แล้วมีอะไรอีกบ้างพี่ของดิบอะ
ไม่ได้ขายหรอ เดี๋ยวไม่ขายเลย
ลองดู ลองลอง
อืมโคตรอร่อย
มันสมองเลย
ให้มันลอง
เปิดไข่มา
หวาน
ตะแคงอะไรกัน
ปลาตะคองไม่ใช่ปลาเหี้ยตะแคง
แปลกดีแต่ไม่คาวอ่ะ นิ่มๆอ่ะ ถามว่าหวานไหมก็ไม่หวานขนาดนั้น มันคือปลาตะแคง นิ่มอ่ะ นิ่มแบบนิ่มจัดอ่ะ
สวัสดีกับวันที่สามด้วยครับ สภาพ วันที่สาม
วันที่สามครับเพิ่งเจอแปรงสีฟัน
กับทรงผมที่เปลี่ยนไป อืม ถ่ายปุ๊บเดินเดินออกมาปั๊บ
ไปแล้วไม่อยู่ไอ้เหี้ย เฮ้ยยังอีกไกลไป
ยัดเข้าไป อืม ครบยัง ครบแล้ว
แล้วไม่ใส่ต้องแดกเลย
แดกตีนกูเลยไอ้เหี้ยคุยรักมันไปเหี้ย อกหักเมื่อไหร่จะโทรมานะโทรมาไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน เรานอกเรื่องแล้ว
อะไร
อันนี้เรากำลังจะกลับกัน
เออ
เออไปกินข้าวกัน
เออ อืม เปิดหลังมา
Give me your, give me your, give me your attention, baby. I gotta tell you a little something about yourself. You're wonderful, flawless, ooh, you a sexy lady. But you walk around here like you wanna be someone else. Ooh, oh, I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Ooh, oh, oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh mine. Mine, oh mine. Treasure, that is what you are. Honey, you're my golden star. You know you can make my wish come true. If you let me treasure you. If you let me treasure you. Oh, oh.
เออเดี๋ยวถอดแล้วถอดแม่งเสื้อกู เสื้อถอดแล้วเท่แล้วไง
ก็โทรสักเบอร์เดี๋ยวเบอร์ไหนมันติด
ถึงแล้ว
เมื่อยหลังเนี่ยเหี้ย
ก็บอกว่าจะผัดขับไหม
ไอสัตว์มึงเพิ่งมาบอกตอนถือของหลวงไอ้เหี้ย
That you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine.